สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะมีอะไรแปลกประหลาดขึ้นมานิดหน่อย คือฮีโร่ในเกม Hero of the World ทุกตัวนะฮะ หัวแม่งจะใหญ่ขึ้นนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าไอ้ตัวนี้แม่งเท่เลยอะ ไอ้สัตว์
ไอ้แบงค์พี่ขอกล่อง
เฟี้ยว ไหนตัวไหนหัวใหญ่แล้วเท่บ้าง
เฮ้ยมีคนยิงพี่แบงค์มันเอากล่องแล้ว
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เอากล่องว่ะมันไม่เอากล่องว่ะไอ้เหี้ยนิวเอากล่องเลยนิว ไอ้แบงค์เดี๋ยวไปยิงค้างกล่องอ่ะมึงได้จะได้สไน
เหมือน เหมือนตัวเฮียหาของกิน เฮ้ย เออ
ได้สไนอย่างเดียว
เชี่ยสวย บางตัวก็ใหญ่ขึ้นในทางที่ดีนะฮะ บางตัวก็ใหญ่ขึ้นในทางที่เลวร้าย เออ นี่คืออะไรเนี่ย baby mode เหรอ โอ้โห อัปลัง อัปลักษณ์ ผมจะหาดูตัวที่ว่าดูรู้สึกว่าตัวใหญ่ แบบนี้มันทำให้พวกฮีโร่กลายเป็นเด็กหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่ คือแบบว่าฮีโร่ทุกตัวนี้แม่งแบบ บางตัวก็หัวใหญ่ เกินไปเลยนะฮะ โอ้โห ดูแต่ละตัว แบทแมนนี่ตัวเฮียเลยครับ โมฮอคเลยนะฮะ แทง นี่ก็หุ่นโมบาย
เพื่อนแม่ว่าไอ้แม็กแม็กกูหมดแม็ก
นี่ช้างไทยโดยแท้นะแอฟริกาชัด นี่ โอ้โห งายาวเป็นวานะครับ โอ้ หัวหายไปแล้วนะฮะ ก็สวยเลยมากเลย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาดูนะ ไอ้พวกเอ่ออะไรหัวโตๆนี่นะฮะ แต่บางตัวนี่แม่งหัวโตแล้วแม่งเท่จริงนะครับ คือแบบ ลับซลี่ ครับผมเท่านี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย่เย่
บางทีมันตะลึกแม่งต้องเอาให้แบบเท่าเทียมไง น่ะแม็กน่ะเห็นไหม แม่งไม่ต้องกดออกออก เอาไม่ตาย แล้วแม่งแล้วแม่งก็ตีตัวเองให้ดีเนาะแล้วก็ก็วิ่งไล่ไหลก็บอกมัน ว่ามันมันได้เยอะ เฮ้ยกูไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ ตาย ไหนแม่งดูแม่งดู เฮ้ยมึงหลบมึงหลบตายเนี่ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพร้อมพี่นะ นะ เออแม่งมามา เออเนี่ยแม่งกูสอนดูมึงดูมึงดูเนี่ยสอนดู อ่า เออน่ะน่ะแบงค์มึงก็เล็งน่ะ
ไม่ไงอะ
อ่ะก็อยู่
แบงค์ดูดีกว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างนี้เขาก็หาว่ากูโปรเลย
ไม่มีเพื่อนหรอก ข้างล่างเลย โอ้ไปเราตาย ไม่มีใครมีได้ ตาย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโจ๊ะความใจ
ไปแม่คราวนี้เห็นเป็นไงมาดูด้วย
กูได้ระเบิดเฮ้ย
ไอ้แบงค์พี่บ่าแบงค์